ปลาบุกป่ายเลยพี่น้องกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับส้มน้องนัดเด้อ บุกป่ากับเจ้สายแล้วก็สาวจ่อยพี่น้องแล้วก็นางสนีป่าสี่คนพี่น้องเอ้ย สี่สาวบุกป่า
มีแม่
พาสนีมาปล่อยอยู่ป่า
มีน้องแก้มบุ้มบ่มา
แม่นนางแก้มบุ้มน่ะเพิ่นบ่ได้มาตีมื้อนี่ เพราะว่า เพิ่นยังบ่แล้วเนาะให้อยู่ให้กินให้ลูกสาวเพิ่นนั่นแหละ ปูปูปูลงปูป้าลงปู
เหม็น
ป้ากระตาสาวจ่อยพี่น้องเอ้ยนางว่านางบ่เต็มตาเลยนางบ่เมื่อนางว่า
เอาเอาตาใหญ่โพด
คือใหญ่โพดก็สร้างเฮ้ยเห็นยังกับม่วนใส่โลดโสมันยัง บ่ได้เอาแต่เฮ็ดเอาทุกอย่างที่ควงหน้า โสมันสะบ่ บรรยากาศครึมๆพี่น้องเอ้ย ดีแต่ฝนบ่ตกห้ามหัวเฮา แต่มันก็บ่แน่เนาะเผื่อเฮาเมื่อ <laughs> เผื่อเมื่อก็บ่แน่คือกัน
ทำเนาะ
ดินว่างตอนหน้าแล้วล่ะสาวแต่ว่าเฮาเอาเฮ็ดน่ะ พูนวางพอ โศกแนมเห็นโศกพอ เฮ็ดเพาะเฮ้ยเอ้ยเก็บกระบอกตายเมื่อวานนี่จนค้านเก็บ มีแต่ใหญ่ๆซ้ำ ปมือปมือนี่ อืม หนาวเบิดแถวโศกนะ โอ้เฮ้ย ตัวใส่เกือบบูดตัวกับบอกกันเนาะ
แม่น
นี่ก็ลืม ใส่ร่องแต่ไม่ได้ใส่กระบุด
อืม
กำลังย่างเข้าป่าพี่น้องตอนนี้ ไปเจอกันหาเห็ดพอแหละ อยู่ในป่าพอแหละว่าสิได้บ่ได้ก็มาลุ้นมาส้มน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ มากับสี่สาวมื้อนี้เนาะ สี่สาวแปลกหน้าได้
กันพี่น้อง
แม่น สี่สาวประสาทแตกบ่มีแม่น้องกิ๊กก็แตกได้ได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาดแม่น้องกิ๊กไปเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋ม เอิ้นแม่น้องกิ๊กก็ได้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้แต่ว่าซื้อซ่องเพิ่นน่ะแม่น้องแก้มบุ๋ม
ชื่อนุชวิลาวันค่ะ
แม่นชื่อจริงเพิ่นน่ะชื่อ นุชค่ะอืม
น้องนุช
น้องนุชวิลาวัน <laughs> เออเห็นอยู่บ่ พี่น้องดอกแรกแหกมานพี่น้องเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ หืม เฮ็ดโพนพี่น้องเอ้ย เสื่อนว่าเฮ็ดตาบงัวเนาะนี่เนาะ นี่ เห็ดยังอันนี้พี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่ กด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  ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อุ้ย ฝนตก นี่ ฝนตก ถึกมันใบมันพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆเนาะ พาพี่น้องมาสู่บริสุทธิ์บรรยากาศเนาะ ดีๆอยู่ตามป่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบริสุทธิ์จ้าใบไม้สีเขียวพี่น้อง อืม ได้หรือบ่ได้ก็มาลุ้นมาชมนำกันจ้า โอ้ย ป้า พี่น้อง ได้ยินแต่เสียงสาวจอยเอิ้น เบิ่งเฮาสิลองเอิ้นว่าสาวจอย เสียงเป็นคาน ได้บ่ <laughs> เสียงว่าได้บ่บ่ว่าซั่น ตกลงสิได้กินอยู่บ่เด้ โพดโพผักติ้วงามพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็อดใจบ่ไหวสิเก็บเอาก่อน งามโพดโพมีแต่กะใหญ่ๆ เฮ้อ สาวจอยเอิ้นเฮา อยู่บ้านโนนสูงอืดว่าซั่นบ่มีฮอดผักติ้ว อยู่บ้านน้องนัดบ่อึดเลยผักติ้ว เมื่อก่อนนะกะแม่น้องอเนยก็เก็บเมื่อให้เพิ่นเนี่ย เฮ็ดยังบ่ได้เก็บผักติ้วเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วก็สะออน ได้จักดอกเลย อู้ กล้วย หมุนเป็นหมุนบุกเป็นบุก ป้านแล้วก็ตายใหญ่มานะเฮ้ย เออ ใส่ขาเจอยู่ทางใด
เห็นมา
<laughs>
ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย
ไม่ใส่
นี่ ว่าแต่บ่ได้ เอ้ยหมุนไปเลยพี่น้อง
โอ้ยหมุนไปเลยไปสั่น
อืม เชิญไป อืมไป
ฮาก็ได้เฮ็ดสองดอก
ไปดอก
ปะเลาะไป ไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
ป่าบ่ดอก
บูป่าใหญ่อยู่แถวป่า
ไปหาสิ
หาเบิ่งในเด้อเฮ้ยเฮ็ดไข่แถวอัน แถวโพนแถวนั้นเด้อ ถึงสิเน่าแต่เจอของแท้แล้ว บานอยู่อุ้ยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นเฮ็ดกินและเฮ็ดเบื่อ เฮ็ดละงูพี่น้องเป็นสิบดอกโพดโพ ว้ายทั้งดอกจุ่มดอกบาน ปุ้ย มาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้อง เจ้เอ้ยทั้งดอกจุ่มดอกบานเจ้เอ้ย ทั้งไข่ทั้งยัง มาเก็บให้แน่ <laughs> ฮิว สิทาให้เจ้เบิ่งซะก่อนดอกทะเล มาเฮ้ยมาเก็บเฮ้ย เห็นเฮ็ดแต่ว่าสาวจ่อยกับเจ้อยากเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ต้องรอก่อน มามามาดูหน้าเห็ดนี่ เห็นดอกเน่าอันย่างผ่านมาเมื่อกี้เพราะว่า นี่เห็นมึงดู
อุ้ย
ทางหลังอีกนี่สองดอกจุ่มๆ
ท่านผู้ชมป่า
<laughs> เก็บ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 
สบายดีเด้อพี่น้องอุ้ยจอยจอยหิมะกิ๊บ
เก็บเลย ผู้ทางหลังกระดอกจุ่มพอ
นี่ของฉัน
ปลาโอเค
นี่ใส่เอ อเจ้ายังได้หลายกว่าเฮาฮะก็ได้เฮ็ดสองดอก
เก็บจอยเก็บใส่กระตา
เก็บเฮ้ยเก็บ
อ่ะจิ้มจิ้มให้จิ้มให้
อืม
เลาะไปนี่เจ้าว่ามีไปจากแถวนี้นะ
น้ำจอยเก็บพี่น้อง เออนี่เนาะแค่นั้นเฮ้ยเดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
เออนั่นแหละ เบิ่งในเด้อเฮ็ดไข่นะเอามาป่น
อ้าเฮ้ยผักติ๋วนะ
ผักติ้วมันงามก็เลยเก็บผักติ้ว
ลงยังบ่ได้เอ็มเพิ่นต้นมัน
<laughs>
เฮ้ยลอกตีมันออกเลยเด้อ
งามงามพี่น้องเอ้ย
ปลามันมานนะพี่น้องเอ้ย
มันบ้าน
มันหลอกไปสกๆสดๆ
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็พอเฮ็ดคนก็พอคนงาม <laughs> หากะเห็นมึงดูนี่เออนี่มึงดูนี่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 
อืม
ดอกจุ่มก็มีนี่คันเห็นกับหมูบักใหญ่แบบนี้ก็ขาดกันแล้วเนาะ
มันก็คาดเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย หักขามันออก <laughs>
นะเอาสบายบ่
เอาแต่ใบมันเอานอนลงเออเอาแบบนั้นแหละงุมลงมันจะว่ามีขี้ดินติดเออ
งุ้มลงเลยมันจังบ่มีขี้ดินติด เก็บมาได้เองเมียนเอง
เออสอยกันเมียนี่ได้
อืม
<laughs>
มันขับมันบานนะ
เอ้ย ดอกจูมอีก
อืม
อืม
ทางหลังอีกเฮ้ยจอย
เสียงยังเฮ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางหลังนี่ แต่เป็นงามนี่ใส่ลายอยู่นี่
นะ
ไข่มันก็มี
ไข่ก็มียังวะ
อืม
น่าเห็นดอกเหน่าหน้าซองดอก
ไป
เออ
ไม่เห็นดอกจุ่ม
เหนื่อยได้บัด
อืม ปลาสิพ่อนะเฮ้ย
เขาจะหาหมูนะ
อุ้ยงามงาม เราไปอีกเราไปอีก
ไปไป
ปะ
ไป ไป
เราต่อไปพี่น้องเอ้ย ถ้าไพ่บ่ได้กับปั้นกันเมื่อป่น
ไปไปไป
ได้หน่อยได้หลายสุดท้ายกับเบิ่งต่อไปรุ่นต่อไปเนาะ
ครับ
เฮ็ดยังเฮ้ย
เฮ็ดเครื่องพี่น้อง
เออ
เออเฮ็ดอันบายบายนี่เออ
เออ อุ้ยพี่น้อง นั่นแหละจังหวะน่ะกำลังเป็นดอกน้อยๆเต็มอยู่
อะไรเฮ้ยคือดอกน้อยลายเฮ้ย
ว้า วโธ่
น้องเอ้ยเฮ็ดไข่นะ
สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้นี่นี่อ้อมกอน
เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่ก็เอาไปแล้วเฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยนี่
นี่นะนี่นะนี่นะนี่
เอาเก็บเลยจ่อยมึงไว้ให้ใคร
อ้าเก็บรถเฮ้ยเก็บรถเฮ้ย
น้อยแห้งได้
โอ้ยเก็บเลยแล้ว
น้อยแห้งได้
เฮ้ยดอกน้อยแห้งก็กินบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเฮ้ย
นี่นะนี่นี่
นี่นะนี่ป้า
นี่นี่
พี่น้องเห็ดไข่
น้อง
เอาไว้ให้หมูกินน้ำเลย
โอ้ยเฮ้ย ดอกน้อยเกิน
อะไรวะ
บ่เอาก็ยาดอกน้อยเกินเอาแบบพอดีกินนี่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 
นี่นี่
แบบพงเตงนี่กำลังเลยนี่
ว้าลายดี
อ๋อ
น่ะละสาว
นะเฮ้ยเนาะ
นี่
เต็มเลยเนี่ยนี่มันกำลังเกิดใหม่ยังกับผู้น่ะผู้ขาวๆแม่นเบิดเลยน่ะ
ป้าเฮ้ย
พี่น่ะพี่ทางพี่
นี่นี่นี่
มึง
อื
สามดอก
จื่อโพ่นไว้นะเฮ้ย
ม จื่อพ่นไว้ยังวะ
น้อง
อ้า
ตายอีลีนี่นะ
เฮ้ย
เอา
เก็บจ่อยเก็บ
เก็บเก็บเฮ้ย
เก็บไว้
อืมเห็ดไข่นะมึงดูน่ะน้อยๆข้างล่างอยู่
เอออันนี้แหละเขาเคยมาปีกายนี่นะพ่นนี่แหละ
อืม
ดอกน้อยลาย เฮ็ดพ่นนี่นะ
ผู้
โอ้ยสังลางเลย
ขาวๆแม่นเบิดน่ะ
เออเออเมื่อไหร่จะมาเอาอีก
เฮ้ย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 
ตุลุ่มมาเด้ละสาวนี่นะ
ฉันมันใหญ่จักหน่อย
โอ้
ป้า
ใครแม่นเอาพ่มใหญ่นะเนาะ
โอ้ยพอดี
พ่นเดียว
หมอแกงหนึ่ง
หมอแกงหนึ่งเลย
อืมอืมอืม
อืมไม่ใช่ของชะนี่นะ
ของชะนี อันนี้ห้ามเปิด
โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยได้พละหน่อยพี่น้องจ่อยเด้ของสาวจ่อยมาเบิ่งนำกันพี่น้อง
น้องมาลองเบิ่ง
โคตรจะ กันมันใหญ่กับตา
ตายใหญ่โพดน้อย
ของนางนาดได้ไล่กับหมูเด้อจ้า อื
เนาะ
ม
ได้
ผลเฮ้ยมึงเห็นว่ามึงก็เอาขี้ดินให้กูหลาย
เออสาวตา
ป้าอ่ำก่อนเนาะ
อื ม
ดอกเห็ดไข่
ถ้ามันใหญ่เว้ยทำสกินเนาะ
ดอกเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
มันหักยังน้อยเนาะ
น้อย
แม่มันใหญ่นี่ โอ้ ยังกี้ร้ายได้ทางไหนกันยังอืม
เออย่างกันจักสี่หามื้อจังมาหาเบิ่งอีกซะนี่ จักสองมื้อ แม่น
ครับ
นี่แต่มากอกเรืองเต็มเนี่ย
เอามาก่อนเลยบ่เอามา
เอามาพันบ่เฮ้ยเอากินจนว่าเป็นวินเพราะว่า
ต่อไปได้บัดนี้
มาต่อดิ
ไปเลาะไปต่อพี่น้องเอ้ยหอดไซหอดกัน ได้สำได้กระจังสรุปตอนถ่ายเนาะได้หรือบ่ได้หรือว่าจะเอาตัวเก่าให้พี่น้องเบิ่งบ่บ่ว่าตีสิบ่ได้จักดอกจักได้เพิ่มเติมเลาะไปเรื่อยๆ
นะครับ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิพากัน
อยากอายบางเฮ็ดพี่น้อง
พอจีพ่อป่นเป็นยังไง
ตอนนี้กำลังสิพากันเมื่อพี่น้องเอ้ยพอจีพอป่นใส่ของเจ
นี่จะเศร้าเอาเอาไปให้แม่
ของเจพออของเจนี่เนาะ
เอาไป
แม่
โอ้ยมีนมเปรี้ยวอีก
ให้แม่ทับ บน
มีพออ้อพอแกงพอป่นพอจี
อืม พอ ป่นพอจีนั่งจ่อยก็ใส่กันเรียบร้อยแล้ว
จี้พี่น้องพักจี้ให้กันแย่งพักกันแย่งจ้าอืม
อัน อันนี้สนี่ก็นั่งจ่อยสองคนพี่น้องเอ้ย
แม่น
แมน
เอาละพักจี้พี่น้อง
สองคน
สองคนได้นี่พี่น้อง
ตอนนี้เขาก็ได้พักกันแย่งพี่น้อง
อัน
แม่
เมื่อเนาะ
นี้ของน้องนัดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ
น้องนัดเราเราเราตรงนี้น้องนัดเนี่ยเนาะยอมรับว่า
มานมานเด้อจ้า
บ่
ได้ทั้งเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกอุ้ยมีแต่ของแสบๆนัวๆ
เราตรง
กระตามาพี่น้องแม่น้ำเนื้อว่าอักตาใหญ่เฮ้ยเสร็จแล้ว
เอ้ยกระตานางถือใหญ่สื่อไปหาแกพักติ้วเพ้ยได้แล้วพักขะแยงก็ได้
พักจี้พี่น้อง
พี่ แมน พี่น้องคลิปนี้กะสมมาพาควรเด้อก็สิได้ลาไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายด
ไปจ้า
ี
ไปไปพี่น้อง
เออมันก็ยังกำลังงาม
อย่างเมื่อย่างเมื่อย่างเมื่อ
ป้าโตแล้ว
บรรยากาศในเรื่องอะไรเนาะอืม
อุ้ยเฮ้ยนี่นะนี่นะจะมาเคี้ยวแค่นี้แต่สะออนมันเคี้ยวนี่เฮ้ย